พระพิฆเนศหกตำนาน เรื่องราวของพระพิฆเนศในศาสนาฮินดูนั้น เริ่มปรากฏเป็นครั้งแรกหลังพุทธศตวรรษที่ สิบเอ็ด คัมภีร์ปุราณะได้กล่าวถึงพระพิฆเนศอย่างจริงจังครั้งแรก เดิมคัมภีร์เหล่านี้เป็นความเป็นมาของเทพเทพีและพระองค์ต่างๆมากกว่า คัมภีร์ชุดนี้มีทั้งหมด สิบแปด เล่ม และระบุถึงการกำเนิดพระพิฆเนศในฐานะเทพแห่งอุปสรรค และทรงเป็นพระโอรสของพระแม่ปราวตี ซึ่งเป็นภาคหนึ่งของพระแม่ศรีมหาอุมาเทวี และพระศิวเทพ รายละเอียดของแต่ละตำนานอาจแตกต่างกันไป วันนี้จะขอคัดมาทั้งหมด หก ตำนานมาเล่าสู่กันฟังค่ะ ตำนานที่หนึ่ง พระพิฆเนศปราบอสูรและรากษส อสูรและรากษสได้ทำการบวงสรวงต่อพระศิวะเจ้า จนได้พระพรจากพระศิวะเจ้าหลายประการ ยังให้เหล่าอสูรกลุ่มนี้คึกเกินพิกัด รุกรานพวกเทวดาจนได้รับความเดือดร้อนเป็นจำนวนมาก พระอินทร์ทรงนำเทวดาทั้งหลายไปเข้าเฝ้าและอ้อนวอนต่อพระศิวะเจ้า ขอให้พระองค์สร้างเทพเจ้าแห่งความขัดข้องขึ้น เพื่อขัดขวางความพยายามของอสูรและรากษส พระองค์ก็ได้แบ่งกายส่วนหนึ่งออกมาให้เกิดเป็นบุรุษรูปงาม จากครรภ์ของพระนางปราวตี และตั้งพระนามว่าพิฆเนศ เพื่อทำหน้าที่ขัดขวางอสูรรากษสและคนชั่ว มิให้ทำการบัตรพลีเพื่อขอพรจากพระศิวะได้ ทั้งนี้ยังเป็นผู้เปิดทางอำนวยความสะดวกต่อเทวดาและคนดี เพื่อเป็นหนทางสู่ความสำเร็จได้ ตำนานที่สอง พระนางปราวตีนำเหงื่อไคลปั้นเป็นลูก ครั้งหนึ่ง ชยาและวิชยาพระสหายของพระนางปราวตี ได้แนะนำว่าปกติพระนางมักจะต้องใช้บริวารของพระศิวะอยู่เป็นประจำ ถ้าหากพระนางจะมีบริวารเป็นของตนเองก็คงจะดีไม่น้อย พระนางเห็นด้วยจนวันหนึ่งขณะที่สรงน้ำอยู่ตามลำพัง ก็ทรงนึกถึงคำพูดของพระสหาย จึงได้นำเอาเหงื่อไคลมาสร้างบุรุษรูปงาม สั่งให้ไปยืนเฝ้าทวารมิให้ใครเข้ามาโดยไม่ได้รับอนุญาต เป็นเช่นนี้มาหลายเพรา จนกระทั่งวันหนึ่งพระศิวะได้เสด็จมา ฝ่ายลูกก็ปกป้องแข็งขันโดยไม่รู้ว่านั่นคือพ่อ พระศิวะโกรธก็เลยสั่งให้บริวารของตนเข้าสังหารทวารบาลพระองค์นั้น บางก็ว่าพระศิวะพุ่งตีศูนย์ตัดเศียรลูก บางก็ว่า พระวิษณุเทพหรือพระนารายณ์ที่มาช่วยรบนั้นใช้จักรตัดเศียร ความทราบถึงพระนางปราวตีจึงเกิดศึกใหญ่ระหว่างเทพเทพีขึ้นบนสวรรค์ ฝ่ายพระฤาษีนารอดนารทะเป็นทูตสันตไมตรีขอเจรจากับพระนางปราวตี นางบอกว่าจะสงบศึกได้ก็ต่อเมื่อลูกของนางฟื้นขึ้นเท่านั้น พระศิวะจึงสั่งให้เทวดาเดินทางไปทางทิศเหนือให้เอาศีรษะของสิ่งมีชีวิตสิ่งแรกที่พบมาเข้าต่อเข้ากับศีรษะพระโอรสของพระนางปราวตี ปรากฏว่าเทวดาได้เศียรของช้างซึ่งมีงาเดียวข้างเดียวมา ฉะนั้นพระโอรสของพระนางปราวตีจึงมีพระนามว่าคชานะ มีหน้าเป็นช้าง เอกทันตะ มีผู้มีงาเดียว เมื่อพระพิฆเนศฟื้นขึ้นมาทราบความจริงว่าพระศิวะคือพระบิดาก็ตรงเข้าไปขอขมาโทษ เพราะรู้เท่าไม่ถึงการ ทำให้พระศิวะพอใจมาก จึงประสาทพรให้พระคเนศมีอำนาจเหนือภูตผีปีศาจทั้งหลาย และทรงแต่งตั้งเป็นคณปติ ตำนานที่สาม ขวางทางคนชั่วที่เดินทางไปยังเทวาลัยโสมนาถและโสมีสวน ตำนานนี้กล่าวว่าครั้งหนึ่งพระนางปราวตีได้ทรงเอาน้ำมันที่ใช้ในการสรงน้ำมาผสมกับเหงื่อไคล ปั้นเป็นรูปคน โดยมีเศียรเป็นงาช้าง และได้นำเอาพระแม่คงคาประพรมให้มีชีวิตขึ้น เพื่อทำการขัดขวางแก่คนชั่วที่จะไปบูชาศิวลึงที่เทวาลัยโสมนาถและเทวาลัยโสมีสวน เพราะคนเหล่านี้หวังจะไปล้างบาปเพื่อไม่ให้ตกนรกทั้งเจ็ดขุม โดยเหตุนี้การที่มีวันคเนศจตุรถีจึงนิยมเอารูปปั้นพระพิฆเนศจุ่มน้ำ หรือนำเทวรูปปูนปั้นชิ้นเล็กๆทิ้งตามแม่น้ำคงคา ชลอยว่าจะมาจากความเชื่อที่ว่าน้ำจากพระแม่คงคาจะทำให้พระพิฆเนศมีชีวิตขึ้นมานั่นเอง ตำนานที่สี่ พระพิฆเนศกฤษณอวตาร ตำนานนี้พระนางปราวตีมเหสีของพระศิวะไม่มีพระโอรส พระศิวะจึงทรงแนะนำให้พระนางทำพิธีปัญกยาพจน์ คือพิธีบูชาพระวิษณุเทพในวันที่สามข้ามเดือนมาฆะ ซึ่งเป็นระยะเวลากำหนดหนึ่งปีเต็ม เมื่อครบกำหนดพระนางได้พระโอรสซึ่งเป็นพระกฤษณอวตารไปจุติ ซึ่งทุกอย่างเป็นไปตามคำตรัสของพระศิวะผู้เป็นสวามี ทวยเทพทั้งหลายมาร่วมอวยพรในกลุ่มเทพก็มีพระสนิพระเสารวมอยู่ด้วย เมื่อพระสนิเหลือบมองพระกุมารทันใดนั้นเศียรพระกุมารก็ขาดจากพระศอกระเด็นไปยังโคโรก ซึ่งเป็นวิมานของพระกฤษณะ พระวิษณุเสด็จมายังแม่น้ำปุสพัฒน์เห็นช้างนอนหันหัวไปทางทิศเหนือจึงตัดเศียรช้างกลับมาต่อให้เป็นเศียรกุมารที่หายไป ตำนานนี้เข้าใจว่าเป็นเรื่องที่สร้างประกอบกับกลุ่มที่นับถือพระกฤษณะเป็นใหญ่ ตำนานที่ห้า พระศิวะพระแม่อุมาแปลงกายเป็นช้างเข้าสมสู่ ครั้งหนึ่งพระศิวะและพระนางปารวตีได้เสด็จมายังแถบภูเขาหิมาลัยได้เห็นช้างสมสู่กันก็บังเกิดความใคร่ พระศิวะจึงแปลงเป็นช้างพลาย ส่วนพระนางปารวตีแปลงเป็นช้างพัง ร่วมสโมสรจนมีลูกเป็นพระพิฆเนศ ตำนานที่หก พระวิษณุเทพเปล่งวาจาศักดิ์สิทธิ์ในพิธีโสกัน เนื่องจากพระศิวะและพระนางอุมาได้จัดพิธีโสกันพระโอรสในวันอังคาร จึงได้ทูลเชิญทวยเทพทั้งหลายมาเป็นสักขีพยาน ณ หิมาลัย ขณะที่ทุกพระองค์เสด็จมาร่วมพิธีจนครบเหลือพระองค์เดียวก็คือพระวิษณุเทพ ซึ่งบังเอิญหลับสนิท พระชายารัศมีปลุกเท่าไหร่ก็ไม่ยอมตื่นจากพระบรรทม เมื่อใกล้เวลาฤกษ์มงคล พระศิวะจึงมีบัญชาให้พระอินทร์เอามหาสังพิชายุทธไปเป่า เพื่อปลุกพระวิษณุเทพถึงวิมานเกษียรสมุทร เมื่อทรงได้ยินเสียงสังก็ทรงตื่นจากบรรทม ถามพระอินทร์ว่ามีเหตุอันใดในโลกทั้งหลาย พระอินทร์ก็ทรงบอกว่าพระศิวะมีเทวองค์การขออัญเชิญไปตัดพระเกศาให้องค์สกันคทุมาร ซึ่งเป็นพระขันธกุมารนี่เอง ด้วยความขัดเคืองพระทัยพระสุเทพจึงพลั้งพระโอษฐ์ออกไปว่าไอ้ลูกหัวหายจะนอนหลับให้สบายหน่อยก็ไม่ได้ เพียงเท่านี้พระพาปรามพิธีก็โกลาหลขึ้นทันที เพราะเศียรของกุมารหายไป บรรดาเทพทั้งหลายจะปรึกษากันว่าวันนี้คือวันอังคารฤกษ์ไม่ดีเป็นโลกาวินาศห้ามทำการมงคลทั้งปวง จากนั้นพระศิวะจึงมีบัญชาให้พระวิษณุกรรมไปตัดเศียรของมนุษย์ในโลกที่เพิ่งตายมาต่อ ปรากฏว่าวันนั้นไม่มีคนตายมีเพียงช้างพลายงาเดียวที่นอนหันหัวไปทางทิศตะวันตกเท่านั้น จึงนำเอาเศียรช้างมาต่อให้ แม้ว่าตำนานจะดูสับสนหลายทางแต่สรุปของคนไทยก็มีความเชื่อจากอินเดียคือว่าห้ามนอนหันหัวไปทางทิศตะวันตกและห้ามทำการมงคลในวันอังคาร นอกจากนี้ยังมีเกร็ดเล่าให้ฟังแบบพิสดารที่เอาศาสนาพุทธเข้ามาข่มฮินดูเหมือนกันว่า เมื่อเทวดานำเศียรช้างมาต่อต่อเท่าไหร่ก็ไม่ได้ผลพระวิษณุกรรมก็เลยต้องทูลพระมหาสิริมานนท์อรหันต์เสด็จขึ้นไปสวดคาถาชินบัญชรจึงต่อสำเร็จ หรือในกรณีพิธีโสการพระราหูก็เตือนพระศิวะแล้วว่าจะเกิดเหตุไม่คาดฝันเกิดขึ้นควรทูลเชิญพระพุทธเจ้าให้อยู่ในพิธีด้วย พระศิวะไม่รับฟังจะเกิดเหตุไม่คาดฝัน บางก็ว่าพระอังคารไม่รับทูลเชิญจะโกรธกันตัดเอาเศียรกุมารไปโยนลงทะเล การกำเนิดพระพิฆเนศหกตำนานก็แล้วแต่ความเชื่อว่าอยู่ในสมัยของใครที่ต้องการกำหนดองค์เทพองค์ไหนเป็นใหญ่ ซึ่งการบูชาพระพิฆเนศจะได้ผลสำเร็จนั้นมาจากการที่ผู้บูชาเองก็ต้องกตัญญูต่อบิดามารดา เสมือนกับพระพิฆเนศกตัญญูต่อพระศิวะและพระแม่ปารวตี ก็สามารถจะขอพรได้สมหวังเช่นกันค่ะ
สนใจถอดรหัสวันเดือนปีเกิดจากชะตาฟ้าลิขิต เบอร์โทรศัพท์อันเป็นมงคล หรือเปิดไพ่ Anya Prommayan ที่แม่นยำและชัดเจน กับอาจารย์ Anya Prommayan ทักไลน์ ไอ ดี ศูนย์ เก้า สาม ห้า เก้า สี่ สี่ หก สี่ หก หรือติดตามใน Facebook Anya Prommayan ได้นะคะ ขอบคุณที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีบุญรักษานะคะ สวัสดีค่ะ